สวัสดีครับน้าเอกครับ ก็เย็นวันพุธนะครับ ก็มาแนะนำลำโพง อีกหนึ่งชุดจากแบรนด์ Recoil อเมริกานะครับ ก็จะเป็นตัว RL Series เป็นรุ่นเล็กของ Recoil นะครับ แต่เสียงไม่เล็กนะครับ เป็นชุดอัปเกรด ก็สามารถที่ใครไม่อยากติดตั้ง Subwoofer sub box นะครับ หรืออาจจะติดตั้ง sub box ในอนาคตก็ได้นะครับ แต่ชุดนี้โปรอัปเกรดพร้อมติดตั้งรวม spacer เนี่ย เก้าพันเก้าร้อย บาทนะฮะ สินค้าประกัน หนึ่ง ปี ตัวกรวยลำโพงเป็นกระดาษอัดนะครับ แล้วก็ขอบนูน surround เป็นยางบูทิล ตัวดอก tweeter แบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวแกนร่วมรวมชิ้น สเปคเดียวกันนะครับกำลังวัตต์ normal ก็เป็น สี่สิบ สี่สิบ วัตต์นะครับ แล้วก็ แปดสิบ วัตต์ peak ตัวนี้ ตัวสเปคนะครับบอกว่าตัวนี้ทำความถี่ต่ำได้ถึงตั้งแต่ความถี่ตั้งแต่ สี่สิบห้า เฮิร์ตซ์ไปถึง สอง เค เฮิร์ตซ์นะครับ ก็คือ สองหมื่นสองพัน เฮิร์ตซ์ ตรงนี้ที่กล่องไม่ได้มีระบุไว้แต่ดูในสเปคจากในเว็บนะฮะ อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันนะครับว่าเป็นเช่นไร ผมจะใช้เพลงเดิมนะครับของ Calorie Baba แล้วก็ มาดูก่อนนะครับในเรื่องของการความถี่เนี่ย ผมเปิดความถี่ให้รองรับแค่ หกสิบสาม เฮิร์ตซ์นะครับ ความถี่ต่ำฝั่ง High Pass ฝั่ง Low Pass ก็ไปถึง ยี่สิบ เค ทั้งคู่หน้า เอฟ อาร์ และ อาร์ อาร์ นะครับ คู่หน้าคู่หลัง ตัด slope ที่ สิบแปด ตัวนี้เราสามารถ mute เสียงของลำโพงได้ด้วยนะครับ นี่ปรับ volume gain เสียงได้ อ่าปุ๊บผมเลือก YouTube ก่อน จะใช้เพลงเดียวกับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนภาษาก่อนนะครับ เพลงนี้นะครับ ลองฟังเสียงดูนะฮะ
ได้ชิดเพียงลมหายใจ แค่ได้ใช้เวลาร่วมกัน แค่เพียงเท่านั้น แต่มันเกินห้ามใจ ที่ค้างในความรู้สึก มันลึกๆเธอคิดยังไง รักเธอเท่าไร แต่ไม่เคยพูดกัน
เสียง mid bass ดีนะครับ
อะไรที่อยู่ในใจก็เก็ เอาไว้ มันมีความสุขแค่นี้ก็ดี มากมาย เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอแค่มองมาที่ฉันหรือเปล่า ที่เราเป็นอย่างนั้นคืออะไร เธอจะมีใจหรือเปล่า มันคือความจริงที่ฉันอยากรู้ติดอยู่ในใจที่ไม่อยากถาม รู้ว่าเธอเปลี่ยนไป ไม่ถามยังดีสักกว่า เพราะฉันรู้ถ้าเราถามกัน กลัวคำคำนั้น อาจทำร้ายหัวใจ อะไรที่อยู่ในใจก็เก็บเอาไว้ มันมีความสุขแค่นี้ก็ดี มากมาย เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอแค่มองมาที่ฉันหรือเปล่า ที่เราเป็นอย่างนั้นคืออะไร เธอจะมีใจหรือเปล่า มันคือความจริงที่ฉันอยากรู้ติดอยู่ในใจที่ไม่อยากถาม กลัวรับมันไม่ไหว เธอจะมีใจหรือเปล่า มันคือความจริงที่ฉันอยากรู้ติดอยู่ในใจที่ไม่อยากถาม กลัวรับมันไม่ไหว
อ่าครับฟังดูแล้วเป็นไงครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าเสียงเนี้ยคุณชอบไหมนะครับ เสียงกลางนุ่มๆ ใสๆนะครับ เสียงเครื่องดนตรีเพราะๆแล้วก็ mid bass ที่มาแบบนุ่มนวลนะครับ มากำลังดีนะครับ ก็กับชุดอัปเกรดนะครับ พร้อม spacer รวมติดตั้ง เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ใครกำลังมองหาสนใจ อัปเกรดชุดลำโพงครับ ผมแนะนำเป็นชุดนี้เลย RL Series นะครับ ถ้ารวมกับ sub box นะครับ เป็นชุด sub box ด้วยพร้อมติดตั้ง spacer ก็จะอยู่ที่ หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับก็สนใจติดตั้งติดต่อได้เอกครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก สอง แปด หก Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ หน้าร้านอยู่พุทธมณฑลสายสี่กระทุ่มลมสิบแปดนะครับ หรือเข้าทางซอยทวีวัฒนาเก้าก็ได้นะครับ หน้าทางปากซอยเป็นตลาดเวิลด์มาร์เก็ตก็เข้าได้ทั้งสองทางนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เจ็บจนอ่อนล้า